สวัสดีค่ะนักเรียน อ่าสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาเรียนใน Lesson สิบเก้า นะคะ เรื่อง pronouns นะคะ ก็ pronoun คืออะไร pronoun นะคะ ก็เป็นคำสรรพนามที่ใช้เรียกชื่อแทนคน สัตว์ สิ่งของนะคะ ก็จะมี I he she it we they นะคะ แล้วมันก็จะแบ่งแยกการใช้ไปอีกนะคะ อ่า แบ่งแยกการใช้ยังไงก็คือแบ่งแยกการใช้แบบเอกพจน์กับพหูพจน์เหมือนเดิมเลยนะคะ เอกพจน์เนี่ยก็จะใช้เป็นแค่ I he she แล้วก็ it นะคะ ก็จะเป็น pronoun ในสี่คำนี้ I he she it ส่วน pronoun ที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะมีคำว่า we นะคะ กับ they อย่างนี้นะคะ ก็บทนี้ก็เนื้อหาก็อาจจะมีอธิบายเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อทำให้นักเรียนสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูก็จะพยายามอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากนะ นักเรียนมันมีแบบฝึกหัด ถ้านักเรียนลองทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนเรื่อง pronouns กันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มเรียนกันใน lesson สิบเก้า นะคะ เรื่อง pronouns นักเรียนมาดูกิจกรรมนำสู่การเรียนนะคะ ครูบอกไปแล้วใช่ไหมต้นคลิปว่า pronouns ก็จะมีคำศัพท์ที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของนะคะ ก็จะมี they he it we แล้วก็ she นะคะ they ก็คือพวกเขานะคะ he ก็คือเขา it ก็มัน we ก็คือพวกเรา ส่วน she ก็คือเธอนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้เป็นเอกพจน์นะคะ เอกพจน์ก็จะมีคำว่า he อันนี้เป็นเอกนะครูเขียนคำว่าเอก it ก็เป็นเอกพจน์ she ก็เป็นเอกพจน์ ส่วน they เป็นพหูพจน์ we ก็เป็นพหูพจน์นะคะ อ่านักเรียนมาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่า my skirt is short my skirt ก็คือกระโปรงของฉันมัน short ก็คือมันสั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ เขา stress คำว่า my skirt ก็คือเขาให้เราเปลี่ยนนะคะ มาอ่ามาเปลี่ยนอ่าว่าถ้าเกิดเป็นคำสรรพนามเนี่ยไอ้ my skirt อ่ะมันจะเขียนว่าไง ฉะนั้นเขาบอก my skirt เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นกระโปรงใช่ไหมคะ กระโปรงของฉัน ฉะนั้นถ้าจะเอามา เอาคำสรรพนามนะคะ มาแทนคำว่า my skirt เนี่ย เราก็จะใช้คำว่า it ต่อมาข้อสองเขาบอก Lisa has four dogs เขาบอก Lisa มีหมาสี่ตัว อ่า Lisa มีหมา แต่ stress คำว่า Lisa Lisa เป็นผู้หญิง ฉะนั้นผู้หญิงก็ใช้คำว่า she ต่อมา Tony and I Tony and I นะคะ are thin เขาบอกว่า Tony และฉันเนี่ยผอม อ่ะ Tony and I stress ที่สองตัวอ่าสองคำนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าถ้าเป็นคำที่มีตัวเราอยู่ในประโยคนะนักเรียน ถ้ามีตัวเราอยู่ในประโยคให้ใช้คำว่า we ถ้ามีเราอยู่ในประโยคนะ ที่แบบมีคำว่า I ให้ใช้คำว่า we ต่อมาข้อสี่ Jack is in the kitchen Jack อยู่ในห้องครัว stress คำว่า Jack Jack เป็นผู้ชาย ฉะนั้นใช้คำว่าเขานะคะ ก็คือคำว่า he ต่อมา my dog is fat หมาของฉันมันอ้วนนะคะอ่าถ้าเป็นสัตว์เนี่ย เราจะใช้คำว่า it นะคะ I T it ต่อไป Tom and Ann are students Tom และ Ann เป็นนักเรียน อ่า ทีนี้ประโยคนี้เราจะใช้ they พวกเขา ทำไมใช้ they ล่ะครู ทำไมไม่ใช้ we ก็ที่ครูบอกไปไงคะว่า ถ้าใช้ we พวกเราก็ต้องมีเราอยู่ในประโยค ต้องมี I อยู่ในประโยค แต่อันนี้ใช้เป็นพวกเขา they เพราะว่าพูดถึงพวกเขาไง เพราะว่าไม่มีตัวเราอยู่ด้วยนะคะใช้คำว่า they โอเค เปิดหน้าต่อไปเลย ต่อมานะคะ Listen and say ข้อหนึ่งนะคะ เขาบอก This is Lisa. She is a girl. She is my friend. อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า นี่คือลิซ่านะคะ เธอเป็นผู้หญิง แล้วก็เธอเป็นเพื่อนของฉัน อ่า นี่เขาก็แนะนำตัว Hello Lisa ลิซ่าก็ Hi อย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อสอง ข้อสองเขาบอกว่า That is Mister Joe. He is a man. He is my teacher. He is tall. อ่า นี่เขาบอกว่า นั่นคือ นั่นคือคุณโจนะคะ เขาคือผู้ชาย เขาคือคุณครูของฉันนะคะ และนี่เขาก็บอกอีกว่าเขาสูงด้วย อ่า ต่อมาข้อสาม ข้อสามเขาบอกว่า That is Miss Mary. She is a woman. She is my teacher. She is short. อันนี้เขาก็บอกอีกว่า นั่นคือคุณแมรี่นะคะ เธอเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วเธอก็เป็นคุณครูของฉัน แล้วเธอก็ตัวเตี้ยนะคะ ถ้าเทียบกับผู้ชายที่ยืนข้างคุณครูแมรี่นะคะ อ่านักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลย อ่าหน้านี้นะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า That is a cat. It is black. It is thin. อ่าเขาบอกว่านั่นคือแมว มันมีสีดำนะคะ แล้วก็ it is thin ก็คือมันผอม ต่อมาข้อสองนี่เขาบอก This is a lion. It is brown. It is fat. อ่านี่เขาบอกว่า นี่คือสิงโต มันมีสีน้ำตาล แล้วก็มันก็อ้วนด้วยนะคะ ต่อมาอันนี้ This is a shirt. It is yellow. It is small. อ่า นี่เขาบอกว่านี่คือเสื้อเชิ้ตนะคะ มันมีสีเหลือง นี่เขาก็บอก แล้วมันก็ตัวเล็ก ต่อมาข้อสี่ This is a skirt. It is pink. It is short. อันนี้เขาบอกว่า อันนี้คือกระโปรง มันมีสีชมพู อ่า แล้วคนนี้เขาบอกว่ามันตัวสั้นนะคะ อันนี้นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าจากหน้าที่แล้วใช่ไหม หน้าที่แล้วถ้าเป็นคนนะคะ ก็ถ้าเขาพูดถึงผู้ชาย เขาจะก็จะใช้คำว่า he แต่ถ้าเขาพูดถึงผู้หญิง เขาก็ใช้คำว่า she นะคะ แล้วก็ส่วนหน้านี้เขาพูดถึงสัตว์แล้วก็สิ่งของ ถ้าเป็นสัตว์เขาก็ใช้ it ถ้าเป็นสิ่งของเขาก็ใช้ it เหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นการบอกสัญชาติตัวเองนะ อ่ะนักเรียนดู ข้อหนึ่งนะ I am Thai I am Indian I am Chinese อ่าอันนี้เขาบอกว่าฉันเป็นคนไทย อันนี้เขาบอกฉันเป็นคนอินเดีย และคนนี้เขาก็บอกว่าฉันเป็นคนจีน อย่างที่ครูบอกนะคะ ถ้าเราบอกว่าเป็นคนไทย เราจะใช้คำว่าไทย I am Thai แต่ถ้าบอกว่าเรามาจากประเทศไหนให้เราบอกว่า Thailand นะคะ ส่วนอย่าง Indian Indian ก็คือคนอินเดียนะคะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษประเทศอินเดียก็คืออินเดียนะคะ ส่วนประเทศจีนเนี่ย ถ้าเป็นคนจีนใช้คำว่า Chinese แต่ถ้าเป็นคำว่าประเทศจีนจะใช้คำว่า China นะคะ ต่อมาข้อสอง We are Americans อ่าเขาบอกว่าพวกเราเป็นชาวอเมริกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นประเทศเขาจะใช้คำว่าอเมริกา ไม่ใช่ไม่ใช่กันนะ เป็นกานะคะ อันนั้นเปิดหน้าต่อไป อ่าหน้านี้นะคะ listen and say เขาบอกว่า The boys are short. They are short. The apples are red. They are red. อ่านี้เขาบอกว่า ผู้ชายพวกนั้นน่ะเขาตัวตัวเตี้ยนะคะ อันนี้ก็บอกแล้วพวกเขาอ่ะตัวเตี้ยจริงๆ เห็นไหมนักเรียน เออ อันนี้เอ่อคนนี้เขาก็บอกอีกว่าแอปเปิลน่ะมีสีแดง พวกมันมีสีแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นการพูดถึงพวกอ่าพวกเขาก็คือคนนะคะ แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นผลไม้ก็เป็นแบบพวกมันอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อสอง The bags are big. They are big. The box are white. They are white. อันนี้เขาบอกว่า กระเป๋าพวกนี้มันใหญ่นะคะ แล้วพวกมัน แล้วพวกมันก็ใหญ่ เออ they are big แล้วก็บอกส่วนกล่องพวกนี้เป็นสีขาว อืม พวกมันมีสีขาวนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ อันนี้นักเรียนดูนะคนนี้ I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง We are nurse พวกเราเป็นนางพยาบาล <clears throat> They are doctors พวกเขาเป็นคุณหมอนะคะ อ่านี้เขาก็บอก he is a boy เขาคือเด็กผู้ชาย She is a girl เธอคือเด็กผู้หญิง It is a dog มันคือสุนัขนะคะ ส่วนภาษาน่ารู้เขาก็บอกว่า I he she it เนี่ยเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ส่วน we they เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามพหูพจน์เหมือนที่ครูบอกไปต้นคลิปนะคะ อ่ะมาดู fun with words นะคะ อันนี้ก็จะมีคำว่า basketball football tennis volleyball อ่านี้ก็จะเป็นกีฬานะคะ ก็จะมีบาสเกตบอล มีฟุตบอล มีเทนนิส แล้วก็มีวอลเลย์บอลนะคะ เออ ภาษาไทยก็จะเป็นทับศัพท์หมดเลยเนาะนักเรียน ใช่ กีฬาสีอันนี้ โอเค เปิดหน้าต่อไปเลย อันนี้เขาบอกว่าหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะนักเรียนเขาบอกเลือกคำสรรพนามที่สัมพันธ์กับภาพและเขียนประโยคให้ถูกต้อง อ่านี้ ผู้หญิงเขาชี้ไปที่ผู้ชาย ฉะนั้นเราก็จะใช้คำว่า he อ่าวงกลมนะคะ He is a boy เขาเป็นเด็กผู้ชาย ต่อมาข้อสอง ข้อสองเขาชี้ไปที่หนังสือ ฉะนั้นใช้คำว่า it นะคะ It is a book มันคือหนังสือ ต่อมาข้อสาม ข้อสามเป็นภาพบรรยากาศในห้องเรียนใช่ไหมคะ ก็อันนี้เราก็จะพูดถึงพวกเขา ฉะนั้นพวกเขาก็ใช้ they They are in the classroom.
ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็เด็กหลายคนร้องไห้เลย อ่ะ เด็กหลายคนร้องไห้ ก็อาจจะมีตัวเราเป็นเด็กอยู่ในนั้นนะคะ ตอนเรายังเป็นเด็ก อ่ะ เราใช้คำว่า we we are crying crying ก็คือกำลังร้องไห้นะคะ ต่อมาข้อสอง เขาบอกว่าเขียนคำสรรพนามแทนคำนามที่กำหนดให้ อ่า นี้เราจะมาเขียนคำสรรพนามนะคะ แทนคำนามที่เขากำหนดให้อย่างข้อหนึ่ง คำนามที่เขาเอามาให้คือ Jane and I are girls ครูบอกแล้วว่า ถ้าพูดถึงใครก็ตามแล้วก็มีตัวเราคือ I ให้ใช้คำว่า we นะคะ We are girls ต่อมาข้อสอง Peter is my friend Peter คือเพื่อนของฉัน ฉะนั้น Peter เขาเป็นผู้ชาย ผู้ชายจะต้องใช้คำว่า he นะคะ H E he is my friend ต่อไปข้อสาม Tim and Joe are my friends เขาบอกว่า ทิมกับโจเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันนะคะ ฉะนั้น อ่า ทิมกับโจเนี่ยเป็นเพื่อนของเรานะคะ ใช้คำว่า they T H E Y they are my friends ต่อไปข้อสี่ Black is a dog อ่านี่เขาบอกว่า ไอ้เจ้าสีดำเนี่ย มันคือหมา ฉะนั้นเป็นสัตว์ใช้คำว่า it นะคะ It is a dog ต่อมานักเรียนเปิดมาหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เขาบอกว่าเลือกคำสรรพนามที่กำหนดแล้วเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะ ข้อหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่า wears a pink skirt เดี๋ยวก่อนเรามาดูข้างบนก่อนมีให้เลือกอะไรบ้าง มี it มี they มี she he you แล้วก็ I อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า wears a pink skirt wear แปลว่าสวมนะคะ สวมสเกิร์ตกระโปรงสีชมพู ใครสวมกระโปรงก็ต้องเป็น she นะคะ she ต่อไป am a boy นี้รู้เลยว่า I นะคะ I ต้องคู่กับ am เสมอ ต่อมาข้อสาม is a soldier อันนี้เป็นทหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ก็ใช้คำว่า he he is a soldier ต่อไปข้อสี่ wears brown shoe อ่า wear wears brown shorts อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า สวม กางเกงนะคะ ก็คือ short เติม s ในที่นี้ก็คือเป็นกางเกงนะคะ กางเกงสีน้ำตาล ฉะนั้นอันเนี้ยไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถสวมกางเกงสีน้ำตาลได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนอาจจะสับสนว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด short ไม่มี s ก็แปลว่า อ่า เตี้ยหรือสั้นนะคะ แต่พอมี s มาปุ๊บเนี่ย มันก็จะแปลว่ากางเกงนะคะ นักเรียนจำไว้นะ เออ ฉะนั้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถสวมกางเกงสีน้ำตาลได้นะ ครูจะใช้อย่างนี้ ใช้ได้ทั้ง he แล้วก็ she นะคะ อ่ะ he แล้วก็ slash she โอเค ข้อห้า are nurse อ่า อันนี้เขาเป็นพยาบาลนะคะ ใช้ มันไม่มี we นะคะ ข้างบนนี้นักเรียน เราก็ใช้เป็น they They are nurse ต่อมาข้อหก are a teacher เป็นคุณครูนะคะ ฉะนั้นครูจะใช้คำว่า you You are a teacher คุณคือคุณครูนะคะ เขาบอกว่า อ้าวครูคะ ทำไมไม่ใช้ they อ่ะ ก็ teacher มีคนเดียวนะคะ อ่า มันใช้ใช้ they ไม่ได้ ถ้าเกิดใช้ they อ่ะ ต้องมี s ข้างหลัง teacher อย่างนี้นะคะ เหมือนเหมือนข้อนี้ nurse นางพยาบาลสองคน ก็คือพวกเขาเนี่ยเป็นนางพยาบาลนะ อ่า อย่างข้อนี้เป็น teacher คนเดียวก็หมายถึง you are คุณน่ะ เออ คุณคือ คุณคือคุณครูอย่างเงี้ยนะคะ แค่พูดแค่คนเดียวใช้ you นะคะ ต่อมาข้อเจ็ด เหมือนเดิมเลย I คู่กับ am เสมอตอบ I I am in the classroom ต่อมาข้อแปด เป็นสัตว์นะคะ เป็นแมว ฉะนั้นใช้ it It is a cat มันคือแมว ต่อมาข้อสอง ข้อสองนะคะบอกว่าขีดถูกลงในวงกลมที่ใช้คำสรรพนามแทนคำนามได้ถูกต้องนะคะ อ่ะข้อหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่า a crocodile is under the tree a crocodile มันก็ต้องเป็น it ใช่ไหม เป็น it ฉะนั้นอันนี้มันบอกว่า he is gay ก็คืออันนี้ผิดนะคะ มันต้องเป็น it มันมีสีเทานะ ต่อมาข้อสอง Two kites are on the table. They are blue. อ่ะ อันนี้เขาบอกว่า อ่า ว่าวสองอันเนี่ย ว่าวสองอันนะคะ มันอยู่บนโต๊ะ อ่ะ พวกมันมีสีฟ้า เออ อันนี้ถูกไหม ถูกนะคะ ก็เหมือนหน้าที่เราอ่าน listen and say ไปที่เขาพูดถึง เอ่อ the apples นะคะ แล้วเขาก็เขาก็ใช้ they อ่า ที่เขาบอกว่า เอ่อ the apples are red they are red จำได้ไหม หน้าที่เราเรียนผ่านมา อันถือว่าจะเป็นผลไม้สิ่งของอะไรก็ ถ้าพูดถึงมัน มันสำหรับแบบหลาย หลายอันขึ้นไป หลาย หลายตัวขึ้นไป หลายสิ่งขึ้นไปก็ใช้ they นะคะ ต่อมาข้อสาม Joe is my friend. He is tall. อันนี้พูดถึงโจ โจเป็นเพื่อนของฉัน แล้วเขาก็ทำไมคะ ตัวสูง อ่านี่ถูก ต่อมาข้อสี่ That is my sister. He has an apple. อันนี้ผิดนะคะ That is my sister ก็คือเขาเป็นน้องสาวของฉัน ฉะนั้นน้องสาวเนี่ย ก็จะต้องเป็นผู้หญิง ฉะนั้นผู้หญิงก็ต้องใช้เป็น she เออ ต่อมาข้อห้า Jim and I go to the park. We play together. เขาบอกว่าจิมและตัวฉันเนี่ยไปที่สวนสาธารณะ park ก็คือสวนสาธารณะนะคะ พวกเราเนี่ย we นะคะ เล่นด้วยกัน ฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้ามีตัวเราอยู่ในประโยค ฉะนั้นสรรพนามที่ใช้ก็ใช้เป็น we นะคะ โอเค งงไหมครูพยายามอธิบายไม่ให้งงนะ นักเรียนค่อยๆดูค่อยๆอันนี้ไปละกัน เดี๋ยวบทต่อไปก็จะมีเรื่องอ่ามีคำ pronouns เข้ามาในประโยคด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย